อีซูซุร่วมกับกรมการขนส่งทางบกจัดโครงการสร้างนักขับรถมืออาชีพปีที่สองส่งนักขับคุณภาพสู่สังคมไทย อีซูซุในฐานะผู้นำวงการรถบรรทุกของเมืองไทยตอกย้ำการเป็นเจ้าตลาดรถบรรทุกเพื่อการพาณิชย์โดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยจัดโครงการสร้างนักขับรถมืออาชีพปีที่สองให้กับบุคคลทั่วไปโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพการขับขี่ของนักขับรถบรรทุกมืออาชีพของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยยกระดับวงการขนส่งไทยสู่สากลที่ศูนย์สอนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่กรมการขนส่งทางบกจังหวัดปทุมธานีผู้เข้าร่วมการอบรมรุ่นที่สองในโครงการสร้างนักขับรถมืออาชีพที่อีซูซุให้การสนับสนุนมีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบห้า คนระยะเวลาเรียน ห้า วันเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาแบบเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรวมทั้งที่พักและอาหารตลอดการอบรมโดยการอบรมจะแบ่งออกเป็นภาคทฤษฎีและภาคฝึกปฏิบัติมีดังนี้ ภาคทฤษฎีประกอบไปด้วยการให้ความรู้ทางกฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบกกฎหมายว่าด้วยรถยนต์กฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกกฎหมายว่าด้วยทางหลวงกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถกฎหมายแพ่งและกฎหมายอาญาความรู้เกี่ยวกับการประกันภัยและความรับผิดชอบความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับขนส่งวัตถุอันตรายข้อปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินและการให้ความช่วยเหลือปฐมพยาบาลจิตสำนึกการคาดการณ์อุบัติเหตุมนุษยสัมพันธ์มารยาทในการขับรถการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยหน้าที่ผู้ขับรถการบำรุงรักษารถหัวใจของการบริการของการขนส่งหน้าที่ความรับผิดชอบและผู้ขับรถตั้งแต่ขนาดเล็กจนไปถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่การฝึกภาคปฏิบัติประกอบไปด้วยการตรวจเช็ครถอุปกรณ์ต่างๆการหมุนพวงมาลัยวิธีดูจุดบอดของรถเพื่อป้องกันอันตรายการขับรถเวลากลางคืนการฝึกหัดขับรถ สิบสอง ภาคฝึกการอบรมภาคปฏิบัตินี้ผู้เรียนจะฝึกจากรถบรรทุกอีซูซุหกล้อขนาดกลางรุ่น เอฟ อาร์ อาร์ Euro ไฟว์ Max
ทุกท่านทราบนะครับว่าประเทศไทยเรานะถือว่าเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของภูมิภาคนี้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไทยเนี่ยนะฮะจะต้องเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน แต่สิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำหรับประเทศเราก็คือเรื่องของคนขับรถ เจ้าหน้าที่ขับรถที่ดีและเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่จะมาเสริมนะฮะจุดแข็งนะฮะแล้วก็ลบจุดอ่อนของผู้ประกอบการชาวไทยเราดำรงความเป็นผู้นำนะฮะในศูนย์กลางโลจิสติกของประเทศไทยเรานะครับ
ทางกรมการขนส่งทางบกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลนะครับที่ได้สนับสนุนโครงการนักขับรถมืออาชีพนะครับเพื่อเสริมทักษะนะครับแล้วก็สร้างนักขับรถที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับมีวินัยในการขับรถนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพนะครับแล้วก็ส่งเสริมการขนส่งทางถนนให้มีคุณภาพและปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นอาชีพนะครับที่มีความมั่นคงนะครับซึ่งปัจจุบันนี้อาชีพของผู้ขับรถรถใหญ่เนี่ยก็เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นจำนวนมากครับ
ความร่วมมือระหว่างสหพันธ์กับ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลนะฮะในเรื่องของการ อบรมนะสัมมนานักขับรถมืออาชีพในปีที่สองเนี่ยเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับแล้วก็ เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีมากเพราะว่าสร้างบุคลากร นักขับรถมืออาชีพเข้ามาสู่กระบวนการการขนส่งนะฮะคงจะมุ่งเน้นในเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพแล้วก็การลงทุนทางด้านบุคลากรนะครับที่สำคัญที่สุดก็น่าจะผู้ขับรถจะได้ความรู้ความสามารถที่ถูกต้องตามหลักสูตรนะมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกและของตรีเพชรอีซูซุนะครับเซลจำกัดนะครับ
สนใจโครงการนี้เพราะว่าตัวเองเนี่ยขับรถบรรทุกไม่เป็นไม่เคยขับเลยครับขับรถทุกแบบไปหมดแล้วแต่ว่ารถบรรทุกเนี่ยไม่เคยขับเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้มาขับรถบรรทุกจริงๆเลยนะครับแล้วก็หาเรียนทั่วไปก็ไม่มั่นใจว่าจะเรียนได้เต็มรูปแบบหรือเปล่านะครับพอดีอีซูซุเขาเปิดการอบรมครับตรงนี้ก็อยากจะเรียนแบบเต็มๆเลยครับเรียนแบบอย่างถูกต้องเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจครับอยากจะขับขับได้ ครับ